สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดต ต้น ยางอินเดียด่างชมพูที่เราได้ทำการเพาะชำไว้นะครับนี่ก็เป็นเวลาประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นยังไงนะครับ นี่เราก็จะเห็นว่ารากเขานะฮะออกแล้วนะครับนี่ รากเขานะครับเริ่มออกมาแล้วนะครับนี่อันนี้คือ ก็พร้อมที่จะ ลงกระถางนะครับลงกระถางได้นะ โอเค นะ ทีนี้ ดินปลูกนะครับวัสดุปลูกมีอะไรบ้างนะที่ผมใช้ก็จะมีดินนะครับดิน ก้ามปูนะครับดินก้ามปูแล้วก็ กาบมะพร้าวสับ นะในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับเพื่อว่าเพิ่มความโปร่งนะให้กับดินนะครับไม่ให้ดินเนี่ยมันแน่นเกินไปเวลาที่เรารดน้ำนะครับ น้ำจะได้ระบายดีแล้วก็เก็บกักความชื้นได้ดีนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาผสมกันเลยนะครับ เมื่อผสมดินนะครับเข้ากันดีแล้วนะครับเข้ากันดีแล้วเราก็ใช้ขุยกากมะพร้าวใช้กากมะพร้าวเนี่ย รองก้นไปก่อนนะครับ รองก้นกระถางไปก่อนนะ อันนี้ต้องแช่น้ำนะครับแช่น้ำ รองก้น ประมาณขนาดนี้ เยอะไปนะ แล้วก็ตักดินนะครับ ใส่เข้าไปนะ เสร็จแล้วเราก็เอา ใบ ยางอินเดียนะที่ได้เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเอาดินเนี่ยกลบเขา นะให้เขาตั้งได้นะครับ